เพิ่งค้นพบเครื่องเจียร JT3 4 นิ้ว 1,800 วัตต์ คอยล์ทองแดงแท้และความเร็วสูง ใบตัดเสริม 6 แผ่นฟรี ความแรงและความหล่อลื่นในการเจียรทุกอย่าง กับคุณสมบัติเยี่ยมทั้งหลาย รีวิวเครื่องเจียรที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องมือช่าง เครื่องเจียรที่ดีที่สุด สินค้า JT3 เครื่องเจียรไฟฟ้า หินเจียรลูกหมู 4 นิ้ว 1,800 วัตต์ ดูน่าสนใจมาก มีคุณสมบัติที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กำลังไฟ 1,800 วัตต์ ที่มีคอยล์ทองแดงแท้เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพ 2. ความเร็วรอบสูงถึง 11,000 รอบต่อนาทีเหมาะสำหรับงานเจียรทุกประเภท 3. ใบเจียรขนาด 4 นิ้วที่เหมาะสำหรับใช้งานต่างๆ 4. เส้นผ่าศูนย์กลางแผ่นเจียรความยาว 100 มิลลิเมตร หรือ 4 นิ้วทำให้งานเจียรเป็นเรื่องง่าย 5. มีสวิตช์ด้านท้ายที่ใช้งานง่ายและด้ามจับด้านข้างที่สามารถปรับใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวา 6. มาพร้อมฝาครอบใบเจียรที่ทนทานต่อการบิดเบี้ยวและป้องกันได้อย่างมั่นใจ 7. การระบายความร้อนมีประสิทธิภาพด้วยช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ เครื่องเจียรนี้เหมาะสำหรับการใช้งานมืออาชีพและมีความเข้ากันได้กับหลายพื้นผิวเครื่องมือ เช่นพลาสติก ไม้ กระจก โลหะ หิน อิฐและอื่นๆ อีกมากมาย ระดับของความสามารถของเครื่องเจียรนี้ถือว่ามืออาชีพ และมาพร้อมการรับประกันจากซัพพลายเออร์ด้วยค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ